สวัสดีตอนเช้าค่ะ เช้านี้นะคะ ก็มาเก็บมะละกอนะคะ หน่วยยาวๆ นะคะ ไม่ถึง อีกหน่อยก็จะถึง แต่ก็ไม่ถึง โอ้ย ทำไงดี จะเอาไม้สอยก็เดี๋ยวมันจะโดนลูกข้างๆ โอ้ย ทำไงดี โดด ต้องโดดอย่างเดียว พอเราโดดแล้วคว้ามับเลย ต้องนับหนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม แล้วโดดคว้ามับเลย หนึ่ง สอง สาม เอ้า อุ้ย หน่วยมันใหญ่เกินเนาะ มันกำหน่วยบ่ได้ หน่วยมันใหญ่เกิน เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม โอ้ย โอ้ย หนึ่ง สอง ว่า ทรงสิบ่ได้ดอก เฮ็ดจั่งใดดี โอ้ย เฮ็ดจั่งใด เอาไม้สอยดีกว่า เฮาเมื่อยแล้ว เฮ็ดงานก็เมื่อยแล้ว แล้วสิมาโดดเล่นเนาะ เอ้า มันสิถืกหน่วยข้างๆ สามตัว เอ้า อุ้ย เข้าตาไหม โอ้ย โอ้ย เปลือกไม้เข้าตา เอา สอยปัวแล้ว ว้าย ได้สักที โอ้ย เปลือกไม้เข้าตาไหม ได้แล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ที่ให้การรับชมนะคะ สวัสดีค่ะ